มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาตติยวรรค วิจาระลักขณะปัญหาที่สิบสี่ ถามว่า วิจารเมื่อบังเกิดขึ้น มีลักษณะอย่างไร ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ประเสริฐ วิจารเมื่อบังเกิดนั้น กิงลักขโนมีลักษณะประการใด พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ วิจารเมื่อบังเกิดนั้น อนุมัชนะลักขโน มีลักษณะลูบคลำไปตามวิตก ขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินปิ่นประชากร จึงนิมนต์ให้พระนาคเสนกระทำอุปมา ส่วนว่า พระนาคเสนก็ถวายพระพรอุปมาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ดุจกังสดาลอันบุคคลเอาสันดาบเคาะดังกังเข้าแล้ว เสียงดังเป็นกังวานครวญเบาๆนั้น วิตกมีลักษณะดุจแรกเคาะด้วยสันดาบดังกังเข้านั้น วิจารมีลักษณะดุจกังวานอันคร่ำครวญอยู่นั้น เหตุนี้ จึงว่าวิจารนั้น มีลักษณะลูบคลำตามวิตกนั้นขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดีทรงฟัง ก็ทรงพระสโมสรโสมนัสตรัสว่า กัลโลสิสมควรแล้วพระผู้เป็นเจ้า วิจาระลักษณะปัญหา เป็นครบสิบสี่จบเท่านี้ จบตติยวรรค